OMG ส่องรายได้ล่าสุดของลิซ่าค่ะ เริ่มนำห่างจากสมาชิกวง BLACKPINK ค่ะ ต้องบอกว่าสี่สาว BLACKPINK ในปีเสือนี้พวกเธอยังปังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เพราะถัดจากลิซ่าลาลิสามโนบาลแล้ว จะคว้าแชมป์สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปหญิงทรงคุณค่าประจำเดือนมกราปีนี้ แล้วในส่วนของวง BLACKPINK เอง แม้จะทิ้งช่วงปล่อยผลงานแบบครบวงกันมาพักใหญ่ เพราะ The Album ภาษาญี่ปุ่นที่ปล่อยกลางปีที่แล้ว ก็เป็นเพลงจาก The Album ภาษาเกาหลีที่ปล่อยปลายปี 2020 อีกด้วยค่ะ แต่พวกเธอก็ยังคงฮอตไม่หยุดจนติด1ใน 3 ซุปตาร์วงการบันเทิงทรงคุณค่าประจำเดือนมกราได้ด้วย ซึ่งนี่สะท้อนถึงชื่อเสียงความทรงอิทธิพล และความเป็นที่ต้องการของเหล่าแบรนด์สินค้าอย่างชัดเจน และถ้าจะพูดถึงรายได้ของพวกเธอแล้ว จากรายการทรัพย์สินของ 30 ศิลปิน K-POP ที่ร่ำรวยที่สุดของเว็บไซต์ข่าว Soul Spec ในรอบปีที่ผ่านมาผลปรากฏว่า 4 สาว Blackpink ก็ติดโพลนี้กันครบ ถึงแม้จะทิ้งห่างจากศิลปินรุ่นพี่ที่คว้าอันดับต้นๆค่อนข้างมาก แต่สำหรับเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งเดบิวต์มา 5 ปีถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง ที่สำคัญลิซ่าสมาชิกชาวไทย และเป็นน้องเล็กของวงวัย 24 ปี ยังทำอันดับในโพลนี้ได้สูงที่สุดในวง กับตัวเลขทรัพย์สินอยู่ที่ 20 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 660 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเพิ่มจากปีที่ผ่านมาเป็นเท่าตัว ซึ่งก็ไม่น่าแปลก เพราะผลงานเพลงเดี่ยวชุดแรกของเธอ ประสบความสำเร็จเป็นสถิติโลก ร่วมงานกับแบรนด์สินค้าทั้งตะวันออกตะวันตกเพียบ ไม่นับรวมช่อง YouTube ส่วนตัวผู้ติดตามเกือบ 10 ล้านบัญชี และ IG ส่วนตัวผู้ติดตามมากกว่า 72 ล้าน follower เรียกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ ทำรายได้มากสุดเป็นลำดับถัดมาคือเจนนี่หรือเจนนี่คิม เจ้าของสมญานามมนุษย์ชาแนล เธอคนนี้ถือเป็นไอดอล K-POP ผู้ทรงอิทธิพลทางแฟชั่นในแดนกิมจิ นอกจากสัญญาพรีเซนเตอร์มากมายแล้ว เธอก็ประสบความสำเร็จกับช่อง YouTube และบัญชี IG ก็มียอดผู้ติดตามกว่า 61 ล้านคน ทรัพย์สินที่ได้จากการทำงานของเจนนี่อยู่ที่ 15-18 ล้านดอลลาร์ หรือกว่า 495-594 ล้านบาท ในส่วนของจีซูหรือคิมจีซู พี่ใหญ่ของวง ล่าสุดประสบความสำเร็จไม่น้อยกับผลงานแสดงนำซีรีส์เรื่องแรกอย่าง Snowdrop รวมทั้งเธอยังเป็น brand ambassador ของแบรนด์ Dior ส่วนโรเซ่เสียงหลักของวงเอง ปีที่แล้วปล่อยเพลงเดี่ยวชุดแรกก็เปรี้ยงมาก โดยทรัพย์สินจากการทำงานของจีซูและโรเซ่อยู่ที่ราว 15 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 495 ล้านบาทเท่ากันค่ะ ก็ถือว่าเป็นวงที่ประสบความสำเร็จมากนะคะ ทั้งสมาชิกทั้ง 4 คนเลย